ความสุขพื้นฐานของคนทุกคนมักเริ่มต้นที่บ้าน โครงการทอสคานาวัลเล่คฤหาสน์สุดหรูสไตล์อิตาเลียน ที่เสมือนยกศิลปะแถบยุโรปมาไว้ในเขาใหญ่แห่งนี้ มีคอนเซปต์สั้นๆ คือการสัมผัสความสุขแบบ simple
พอมองภาพแรกเนี่ยที่เลี้ยวเข้าบ้านมาหรือเห็นหลังคาบ้านเนี่ยจะรู้เลยว่าที่นี่เนี่ยเจ้าของเน้นรายละเอียดแล้วก็ความแข็งแรงมาที่นี่จะสังเกตว่าจะไม่มีอะไรที่มัน modern หรือว่าจะไม่มีอะไรมาสุดโต่งไปด้านด้านใดด้านหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มสร้างเราป้องกันแม้กระทั่งเชื้อราหรือตะไคร่เพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวบ้านเก่าแล้วก็ใช้วัสดุดีใช้ช่างที่ดีการดูแลดี แม้กระทั่งจุดติดตั้งแอร์หรือว่ากิวของแอร์ที่จะมาใช้คือไม่สวยงามมันไม่ได้ฮะที่นี่เพราะนั้นเขาเลือกตัวนี้มาผมก็ว่าก็โอเคเขาก็เหมาะสมดีแล้วก็ สิ่งหนึ่งแหละที่ดีที่สุดก็คือมันเงียบทุกวันที่เราตื่นตอนเช้าอ่ะ เขาบอกเขาสดชื่นดี
ด้วยนวัตกรรมของระบบปรับอากาศ Daikin VRV ภายใต้ภาพลักษณ์ของความเรียบง่าย และสามารถควบคุมการใช้งานได้อย่างสะดวก ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านทอสคานาวัลเล่จึงสามารถสัมผัสบรรยากาศความสุขได้ง่ายขึ้นอีกระดับ
คุยกันทีแรกแล้วก็ได้รับคำแนะนำมาอะไรมาว่า ถ้าระบบนี้ มันต้องไดกิ้นก่อน ก็เลยมีการได้พูดคุยกับไดกิ้นตั้งแต่เริ่มต้น ว่าแต่ละห้องควรจะติดกี่ตัวทิศทางแอร์ควรจะไปยังไง ซึ่งไดกิ้นก็ให้คำแนะนำมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็มา ประกอบกับการดีไซน์ขึ้นมา ก็ยอมรับว่าไดกิ้นให้ความช่วยเหลือครั้งแรกได้ดี
การติดตั้งเครื่องปรับอากาศระบบ Daikin VRV สามารถปรับให้สอดคล้องกับรูปแบบการตกแต่งภายในบ้านได้ทุกรูปแบบ จึงตอบสนองได้ตรงความต้องการของสถาปนิก และผู้อยู่อาศัยได้อย่างลงตัว
บ้านหลังนี้มันไม่ใช่แค่บ้านบ้านหลังนี้มันเหมือนกับเรากำลังมาทำประติมากรรมชิ้นหนึ่งขึ้นมานะและอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอมตะ มาดูเมื่อไหร่ก็สวย
ความสุขจากหน่วยเล็กๆในครอบครัวก็เกิดขึ้นได้ไม่ยาก ลองเปิดใจ เปิดประสบการณ์ และให้ Daikin VRV เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขให้กับครอบครัวคุณกันเถอะครับ ไดกิน ผู้นำแนวคิดความเย็นสบายจากญี่ปุ่น